แล้วทำไมน้ำโค้กไม่อยู่ในแก้วล่ะลูก
ก็เพราะเราใส่ไง
ใส่แก้วไว้แล้วใช่ไหม เอ้า ทานสิคะรออะไร โอ้ย เอ้า เป็นไงบอกเพื่อนนี่ลูก
ซ่า สดชื่น
อีกทีที่ลูกดูอีกที เป็นไงเป็นไงครับ
สดชื่น
สดชื่นหายอยากยัง
อยากแล้ว
หายอยากยัง เอาแขวนคอสิลูก กระติกนี้สวยมากเลยเนาะ น้องเพ็ญจะแขวนคอแล้วนะครับ กระติกน้ำแขวนคอก่อน เราทำท่าดูให้เพื่อนๆดู สดชื่น ซ่าไหมลูก
ค่ะ
ซ่าอร่อย วันนี้อากาศร้อนน้องเบนเนาะ น้องเบนก็เลยกระหายน้ำ โค้กนะครับ แบ่งใครกินบ้างลูก แบ่งใครกินบ้าง
ถ้ากินหลอดเดียวแบบเป็นโควิด
กินหลอดเดียวกันไม่ได้เดี๋ยวจะติดโควิดนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มากินข้าวอะไรคะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ร้านใครคะ
ร้านป้าเอ๋
ร้านป้าเอ
ใช
๋
่
พิเศษเลยเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะแล้วเพื่อนเคยกินอันนี้ไหมคะ
อะไร อันนี้คือเครื่องปรุงลูก โอเคเดี๋ยวรอร้าน
แต่ต้องล้างแอลกอฮอล์ก่อน
เอาล้างสิล้างมือที่มาถึงร้านต้องล้างมือก่อน สาธิตให้เพื่อนๆดูดิลูก นี่เป็นเพื่อนดูนะซอกนิ้วด้วยซอกนิ้วซอกนิ้ว ซอกนิ้วซ้ายขวาเลย
นี่ชีโร่มันอยู่ในมือ
โอเค เรารอข้าวมันไก่กันก่อนเนาะ ข้าวมันไก่มาแล้วนะครับ น้องเบนจะทานข้าวมันไก่อีกแล้วนะครับวันนี้ น้องเบนเคลียร์ผักออกทำไมลูก
เพราะหนูไม่ชอบกิน
น้องเบนไม่ชอบผักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอาน้ำจิ้มออกมาก่อน น้องเบนจะทานเฉพาะหนังใช่ไหม น่าทานเองเลยลูกรออะไรอ่ะ รออะไรครับ
เออถ้าไม่เอาละถ้าไม่เอาเราจะได้กรอกใส่ถุงวางขาย
น้องเบนทานแต่หนังเหมือนเดิม
แม่จะเที่ยงอยู่แล้วลืม เดี๋ยวตีตายหาเลย
เป็นไงลูกบอกกันเลย
อร่อย
บอกเพื่อนนะ อร่อยให้กี่ดาวลูก
5 ดาวเลย
5 ดาวเลยโอเคคลิปนี้สวัสดีครับน้องเบนไปกินข้าวก่อนนะครับ
เนื้อ
ว่าไงลูก
ยา